สวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ พวกเรา
เราจะเดล
Around the Dale แม่ฝน
ป๊าป๊าได้และ
<laughs> วันนี้เห็นที่นั่งกันแปลกๆนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำคลิป
แฟนกันเปล่า
แฟนกันอ๊ะเปล่า ภาคสองครั้งนี้เราจะไม่มานั่งถามกันเองแล้วคำคำถามคำตอบมันดูง่ายไปนะคะ เรามีคนมาถามให้เรานะคะ คนนั้นก็คือขอเสียงหน่อยค่ะ
ฮัลโหล
พี่ก้า
<laughs> พี่ก้าเองนะคะ
นะคะ พี่ก้ามาถ่ายให้แล้วพี่ก้าก็ไปเขียนคำถามมาด้วยกันทั้งหมดสิบข้อ
ใช่
ถามแม่ฝนห้าข้อถามป๊าป๊าห้าข้อคำถามที่เกี่ยวกับแม่ฝนป๊าป๊าจะเป็นคนตอบ โดยแม่ฝนก็จะเขียนคำตอบ แล้วเมื่อป๊าป๊าตอบเราก็จะมาดูกันว่าป๊าป๊าเนี่ยตอบถูกหรือตอบผิด วันนี้ใครตอบผิดเยอะกว่านะคะ คนนั้นจะต้องถูกเอาลิปสติกเขียนหน้าโดยผู้ชนะนั่นเองนะคะ เรามาเริ่ม challenge แฟนกันอ๊ะเปล่า มาเลย
คำถามแรกนะคะจะถามป้าไดเรื่องแม่ฝน จะถามว่า ป้าไดคิดว่าแม่ฝนจะเลือกกินอะไรระหว่างแกงส้มกับแกงไหลบัว ยากนิดนึงแฟนกันนะเปล่า
แกงส้มกับแกงไหลบัวเหรอ
ใช่
แฟนกันอ๊ะเปล่า
ไว้ที่ป๊าป๊าเลย ไว้ที่ป๊าป๊า
ได้ละได้ละเขียนเสร็จยัง
เลย วิ ไม่ไหวตัวไหน
เห็นไหม
ป๊าป๊าได้ตอบค่ะ
แกงส้ม
ถูกต้อง ป๊าได้เอาไปหนึ่งคะแนนนะคะ ต่อไปเป็นคำถามที่สอง แม่ฝนชอบอะไรมากที่สุด ระหว่างกิ้งกือกับตุ๊กแก
โอ้โหชอบเหรอ
<laughs> ถ้าต้องเลือก
ถ้าต้องเลือกให้อยู่กับอะไรระหว่างกิ้งกือกับตุ๊กแกเหรอ
ใช่ ใช่
ตัวเองยังไม่รู้คำตอบเลย โอ้
อะไรคะ
ย
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ไม่ใช่ชิตุ
ถ้าต้องอยู่กิ้งกือตุ๊กแก ไม่อยู่ทั้งคู่เลยได้ไหม
ไม่ได้ต้องเลือกสักข้อหนึ่ง
มามา ได้ยัง
แม่ฝนตอบแล้วนะคะ ป๊าป๊าได้ตอบเลยค่ะ
กิ้งกือ
ถูกต้อง เก่งมาก
ใครจะไปอยู่กับตา แอะไม่เอายอมอยู่กับไอตัวม้วนๆดีกว่า
ป๊าป๊าได้ไปสองคะแนนแล้วนะคะ ต่อไป เป็นคำถามที่สาม ถ้ามีสองอย่างนี้แม่ฝนจะเลือกอะไร ระหว่างสกุชชี่กับสลาม เออ เพราะเห็นถ่ายกันหลายๆคลิปแล้ว
แบบให้เลือกเล่นเหรอ
ใช่
ให้เลือกเล่นระหว่างสกุชชี่กับสลามเหรอ
ใช่
แกะเสร็จยัง
แล้ว
ตอบเลยนะ
ค่ะ
ซากุชิ
แป๊ว
ก็คิดว่ามันจะไม่เลอะไง
มันได้แค่บีบบีบบีว่ะ
มันมีกลิ่นด้วยนะ
บางอันมันก็ไม่มีไงมันแพงไง
สโลว์ด้วย
<laughs> โอเคฟ้าได้ยังคงสองคะแนนอยู่นะคะ ต่อไปในคำถามที่สี่ถ้าแม่ฝนจะต้องให้ตังค์ปะป้าได จะให้เท่าไหร่ระหว่างหนึ่งร้อยบาทกับ หนึ่งพัน บาท <laughs>
ให้ตังค์ให้ตังค์อะไรให้ตังค์ไปไหน
ให้ตังค์ป๊าป๊าไดไปไหนก็ได้ ใช้ทำอะไรก็ได้ แต่ให้ระหว่างหนึ่งร้อยกับ หนึ่งพัน ค่ะ
อันนี้ใครๆก็ต้องรู้ หนึ่งร้อย
ถูกต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์นี่หนึ่งร้อยเลย มาเป็นคำถามสุดท้ายนะคะคำถามที่ห้าเรามาแบบจิ้นๆกันหน่อยละกัน คำถามถามว่า
เฮ้ยแอบมอง
ถ้าแม่ฝนอยากจะไปฮันนีมูนแม่ฝนจะไปที่ไหน ระหว่างเกาะบาหลีกับ ฝรั่งเศส แม่ฝนจะเลือกอะไร
หอไอเฟลที่ปารีสเหรอ
เออ คือคำถามนี้นี่สุดขั้วโลกกันเลยนะ ทะเลกับไฮโซไปเลย
พี่ฝนเหรอ บาหลี
อย่าพึ่ง แม่ฝนยังไม่ตอบ
จะว่ารู้ ไม่เสร็จ เสร็จเลย
เสร็จแล้ว
แป๊ว
นี่อะไรเนี่ย
ก็แล้วจะวาดหอไอเฟล
ไอเฟล
นี่คือหอไอเฟลนะครับ นี่มัน
คะแนนไม่ต้องมายุ่งกับหอไอเฟลหนูเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจเลย
โอ้ย
ป๊าป๊าได้ไป
สามคะแนน
สามคะแนน ต่อไปเป็นคำถามที่จะถามแม่ฝนเรื่องป๊าป๊าไดนะคะ
ฝนย้ายฝั่งละ
มาเริ่มกันเลย
ไม่ถูกหรอก
คำถามแรกอย่าเพิ่งทะเลาะกันค่ะ คำถามแรกป๊าไดชอบทำอะไรมากที่สุด ระหว่างเล่นเกมกับดูการ์ตูน
ทำอะไร
ป๊าไดตอบค่ะ เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว ป๊าไดเขียนไม่ถูกกันเลยทีเดียว ควบสองได้ไหมวงเลยโอ้โหแม่ฝนอยากจะ ใจจะขาดอยู่แล้วอะ
อยากด่า อยากด่ามากกว่า
แป๊บนึงนะ คิดยากมากข้อเนี้ย เล่นเกมกับดูการ์ตูนเหรอ
ก็คือการ์ตูนก็อ่านทั้งวันพอตกดึกเดลหลับแล้วก็เล่นเกมทั้งคืนกลางวันอ่านการ์ตูนคือเล่นเกมแล้วจะตอบอะไรอ่ะ เจ้าตัวก็คิดไม่ออกหรอกคำถามนี้
มากที่สุดเหรอ
มากที่สุด
มาได้แล้ว
แม่ฝนตอบค่ะ
เล่นเกม
เฉลย เปา
มันจงใจให้ตอบไม่ถูก
เออฉันไม่ค่อยได้เล่นเลยเกมอ่ะ
โอ้โห
ฉันดูแต่การ์ตูน
โอเคค่ะแม่ฝนนะคะยังไม่ได้คะแนนเลย ผิดตั้งแต่ข้อแรกเลย
เหงา
โอเคมาคำถามที่สองกันเลยป๊าป๊าได
อ่ะ
จะเลือกกินอะไรระหว่างกระเพรายุงแอฟริกากับควายทอดกระเทียม จะเลือกอะไรคะ
กะเพรายุงแอฟริกากับควายทอดกระเทียม
อยากเห็นหน้าคนถามคำถาม เป็นคนประเภทไหนถึงคิดคำถามที่ออกมา
อันนี้ก็เลือกหนักเหมือนกันไม่รู้จะกินอะไร อร่อยทั้งคู่หรือยังไง
มาตอบแล้ว
อ่ะ
อ่านออกไหม
ไว้โชว์เลย โอเค แม่ฝนตอบค่ะ
กะเพรายุงแอฟริกา
เฉลย แป๊ว
ก็ชอบกินกะเพราไม่ใช่เหรอ
เธอต้องเลือกดูดิว่า ยุงกับควายไหนอิ่มกว่ากัน ควายมันอิ่มกว่า ยุงมันไม่อิ่ม
ก็ปกติเธอเลือกความอร่อยไง
ชั่วโมงนี้มันต้องอิ่มดิวะระหว่าง
ป๊าป๊าได้ไม่ใช่คนธรรมดานะคะ ขนาดของกินยังมีความคิด ใส่ตองมาอย่างละเอียดว่าจะต้องกินอิ่มอย่างเดียว
ใช่
ไม่สนว่าจะเป็น
กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินว้า
ข้อต่อไปต้องตอบถูกแล้วใช่ไหมไม่งั้นต้องแพ้นี่เนาะ
ใช่ แต่เลือกควายกระ กระเทียมเหมือนอยู่เพื่อกินโดยเฉพาะเลย มาคำถามที่สามเลยค่ะ คำถามที่ลึกซึ้งลงไปอีกแต่ไม่รู้จะ <laughs> ทะเลาะกันหรือเปล่า ปาได้ชอบสาวแบบไหน ระหว่างสาวเซ็กซี่กับสาวน่ารักอุ๊ย
สาวเซ็กซี่กับสาวน่ารักเหรอ
ใช่
เฮ้ย ปิดดิ
เดี๋ยวดิ
เฮ้ย ปิดก่อน มันมีอยู่หนึ่งเดียวเท่านั้น
คำตอบนี้
มา มา
ติ๊กตอกติ๊กตอกเฮ้ยแม่ฝนทำไมกำหมอนแน่นกว่าเดิม จิกหมอนแน่นจัง
มา มีรูปด้วย
โชว์ค่ะ นี่ นี่ แม่ฝนตอบค่ะ
เซ็กซี่
เป็นคำตอบที่
ปากกา นี่ที่วาดการ์ตูน
อะไร
ที่วาดการ์ตู นหอยทากอ่ะ
และแล้วเราก็ประสบความสำเร็จนะคะ การทำให้ครอบครัวแตกแยกคืองานของเรา
หอยอะไรที่มันคำถามต่อไปเลยค่ะเราจะรีบจบเกมนี้เพื่อไปตีกันนะคะ
อันนี้แม่ฝนหวุดหวิดไปเลยนะคะ ที่จะแพ้แต่ก็ได้คะแนนมาหนึ่งคะแนน ไม่ค่อยภูมิใจ เป็นคำถามที่แบบ โอเค มาคำถามที่สี่นะคะ อันนี้เวลาที่พี่ก้ามาบ้านป๊าป๊าได้กับแม่ฝนนะคะ ก็จะเห็นทุกครั้งว่าป๊าป๊าได้จะวนเวียนอยู่แต่กับตู้เย็นที่บ้านนะคะ จะไม่ไปไหนจะหาได้ก็ต่อเมื่อห้องครัวแล้วก็ตู้เย็นนะคะ อะไรที่ว่างเขาก็จะไปหยิบ ก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่า ถ้าป๊าได้ เปิดตู้เย็น เขาจะหยิบอะไรเป็นสิ่งแรกค่ะ ระหว่างน้ำอัดลมกับขนมที่มีอยู่ในตู้เย็นค่ะ
ได้เลย
นี่ตอบแบบไม่ต้องคิดเนาะ เอาที่อิ่มกว่าใช่ไหม
เปิดปากกาไม่ออก นี่
ตอบนะคะ แม่ฝนตอบค่ะ
น้ำอัดลม
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอ้โห
ไม่ต้องคิดเลยเปิดมาหาน้ำกินก่อนแล้วค่อยตามด้วยขนมต่อท้าย
เออ เราได้ถามคำถามไปสี่คำถามแล้วแม่ฝนได้ไปสองคะแนน
ถ้าข้อสุดท้ายตอบถูกก็จะเสมอไม่ต้องมีใครดูเขียนหน้านะครับ
นะคะ
อ่ะมา
คำถามข้อสุดท้ายจะเป็นคำถามวัดใจ แล้วก็เป็นคำถามชี้ชะตากันไปเลยทีเดียว คำถามมีอยู่ว่า อันนี้เอาจิ้มอีกเนาะ ถ้ามีลูก อีกสักคน ไม่ว่าจะเป็น
มีน้องอีกคนนึง
ชาย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม จะตั้งชื่อว่าอะไร ครอบครัวนี้นะคะ เขาก็จะชอบตั้งชื่อลูกๆหลานๆด้วยดอเด็ก เราก็เลยมีช้อยสองข้อมาให้เลือก ระหว่างดีดี้ เป็นไง <laughs> ชื่อ create พอปะ กับ ดับเบิล
Double
เบิ้ลเลยเหรอ
คิดว่ามันจะดาด้า
อืม จะได้ชื่อลูกค่ะ
ไม่จ้าจ้า
ตอบแล้ว
โอเค แม่ฝน ตอบค่ะ
Double
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง รู้ใจกันจริงๆ
เสมอการขอคำถามพิเศษชี้ชะตา เนื่องจากว่าคะแนนเสมอกันนะคะเราจะต้องหาผู้ชนะในเกมนี้เกมนี้จะต้องมีผู้ชนะเท่านั้นเราจึงให้พี่กาตั้งคำถามวัดใจขึ้นมาค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะต้องเป็นคนตอบ ขอคำถามวัดใจด้วยค่ะพี่ก้า
ระหว่างแม่ฝนกับป๊าป๊าได้ จะเลือกให้น้องเดลเป็นอะไร ระหว่างนักดนตรีกับนักฟุตบอล แต่สองคนต้องไปชุบกันก่อนนะ
อย่ายิงยาวปากกระเป๋าเย้
อืม
มาเธอตอบ
หูยาก
อยากให้น้องเดลเป็นอะไรเหรอ
ใช่ระหว่างนักดนตรีกับนักฟุตบอล
เอานอกเหนือจากนั้นได้ไหม
ไม่ได้ นอกเหนือจากนอกเหนือจากนั้นแล้วแม่ฝนจะรู้ไหมล่ะวัดใจไหม
วัดใจไปเลย
อ่ะโอเค
มาเนี่ยคำตอบเนี้ยเป็นคำตอบที่พูดกันมาบ่อยมาก
คือคุยกันมาตลอดว่าไม่อยากให้ลูกเป็นนักกีฬา
นี่คำตอบเนี้ยตอบมาเลยฝน
แต่ไม่รู้ว่าป๊าป๊าแบบจะแกล้งไงอาจจะเขียนในสิ่งที่แบบไม่ได้คุยกันเอาไว้ไง
คุยกันเอาไว้อันนี้คุยกันเอาไว้นอกเหนือจากอันนั้นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องนักกีฬาหรือนักหรือนักดนตรี
อ่ะ
ให้โอกาสแก้ตัว
ป๊าป๊าอยากให้น้องเดลเป็นนักบาสเกตบอล
เป็นคำตอบที่ เปล่า
นี่ยูทูบเบอร์
ไม่ดี
นี่ มาแล้วมาแล้ว
แม่ฝนต้องโดนลงโทษแล้วค่ะ
ก็พี่บอกว่าอยากให้ลูกเป็นนักบาสจะได้ตัวสูงใช้ลิปสติกเขียน
ไม่ อันนี้แหละง่ายดี
ลิปสติกรูบี้
เร็วๆ
รู้อะไรมันไม่มีอยู่ในตัวเลือกสักหน่อย
นี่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 มา เร็วเร็วเร็วจับแม่ไว้เร็วจับ โอ้ย พี่ทำสัญลักษณ์ให้ก่อน around the dale เฮ้ยอยู่แล้ว
มาอะไรดูดิ
มึงสลับไว้ที่หน้าผากเลยเหรอไอ้
เดลก่อนเดล
พี่มาอะไรตัวอะไร
มีแม่ฝน
พอแล้ว
สัญลักษณ์ YouTube ด้วย
พอแล้ว
นิดนึงตรงจมูก
เดี๋ยวไม่เอาจมูกไม่เล่น
แก้มแก้มแก้มสัญลักษณ์ YouTube ก่อนนี่คางนิดนิดคางนิดนิดเร็วๆกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์ อ่ะพอแล้วพอแล้วดูดูโชว์ผลงานหน่อยชัดๆขอชัดๆโฟกัสชัดๆเลยโฟกัสมาที่หน้าเลยครับ
มาโชว์นะคะ
นี่คือบทสรุปของคู่แพ้นะครับผมอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะ นี่กลุ่มนี้กด subscribe เลย กด subscribe ด้วย สำหรับวันนี้เราคงต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย